วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ มือใหม่ควรรู้นะครับ การเลือกซื้อวัวครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำคลิปนี้ครับ คือวัวตัวนี้ครับ หุ่นเขาสวย แต่นี่ครับ ขาทกครับ เดินกระตุกครับแบบนี้ครับ คือนี่ครับควรรู้ครับ ก่อนจะดูไปตั้งแต่ไกลครับมองมองว่าวัวตัวนี้สวยครับ น่าซื้อแต่เราต้องให้วัวเดินครับ นี่ครับ จะยกตัวอย่างครับ ควรรู้นะครับ นี่ครับ ขาทกครับ เดินกระตุก เดี๋ยวขาหลังครับ คอยสังเกตดูนะครับ คอยสังเกตดู นี่ครับระวังนี่ครับคอยสังเกตดูครับ นี่ครับ นี่ครับเลือกซื้อวัวต้องให้วัวเดินด้วยนะครับ นี่ครับตำหนิคือขาทกครับ หุ่นก็สวยอยู่ นี่นี่ครับ นี่เลยครับ ขาทกเดินกระตุกครับ แบบนี้ไม่ค่อย ไม่แนะนำให้ซื้อเข้ามาครับดูครับ นี่ครับ อันตรายมากครับสำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำเลยครับนี่หุ่นก็สวยอยู่นี่ดูไกลนิ่งๆเงี้ยคือวัวสวย แต่ต้องให้วัวเดินครับ นี่ครับ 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 นี่ครับสาเหตุที่แนะนำให้มือใหม่หัดเลี้ยงครับ ท่านใดที่เข้ามาก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับ จากคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ